เฮ้ยพี่ไม่มีปืนเล่นเนี่ยหาเก็บ
อันนี้ใครเอา
เต็มเลยเนี่ยมาเก็บเลยแล้วตรงนี้นี่
ที่อยู่หลังโพสอ่ะพี่
โอ้พลทหารทำไมพวกคุณมัวแต่เก็บของเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
เก็บปืนดีนี่เร็วๆรั้วเนี่ยเต็มเลยไอ้ใบอ่ะ
ปืนใครไม่มีเก็บผมไม่เก็บ ไม่เก็บยาไปต่อแล้ว
มันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
เปล่า
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
สไนเนี่ย
รู้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย
ยัง
โอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
And all night, we'd stay up, so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up.
หนึ่งสไนแน่เลย
We were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug.
เอาดิเอาดิเอามันเลย เอาสไนดิสไนแพงนะก็บอกว่าต้อง400-500
You show me your
เนี่ยใครได้สไนเดี๋ยวมีคนซื้อเลยเนี่ย
We were never apart, drinking too young.
ของโคตรดานเลยกระเป๋าเล็ก
Out in the sun, or when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
ต้องเล่นอย่างนี้ดิถึงจะสนุกนะครับ เซิร์ฟ5มันก็เยอะเกินไปเราเล่นเซิร์ฟนี้แหละ
สวยหมดยัง
เออมันต้องอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาเลยใครทำโอ้ย
นี่ระเบิด
It's too late now. I remember.
เฮ้ยรถแตกรถแตกกันเลย
ขวามาขวามา
หลังเลสอ่ะ
ขวามาหน้าโพสมา
ADFP มีแคนยังไง ตู้มีแคนแล้วใช่ไหม ไปจอยแคนก่อนแล้วค่อยลงมานะอย่าเพิ่งลงมา แคนอยู่อันดับ2อ่ะ แคนอยู่อันดับ2 easy เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน